ออกมาคืนนี้ตึบตึบจะได้กี่ครั้งตึบตึบฉันจะบอกรักเธอ ลาลาลาแลหน่อยออกมาคืนนี้ตึบตึบจะได้กี่ครั้งตึบตึบฉันจะบอกรักเธอ ลาลาเอา ขอให้เป็นล้านล้าน ครั้งก็ยอม
ถ้าคนเต้นไม่เป็นต้องเริ่มยังไงก่อน
ง่ายง่ายครับมาดูครับ แต่ก่อนแบบนี้ครับแบบนี้แบบนี้ แล้วก็ขึ้นแบบนี้ครับ เอาแขนขึ้นแบบนี้แล้วก็ก้มแบบนี้ครับ แบบนี้แล้วก้มแบบนี้ครับ แล้วก็ก้มแบบนี้ ทำแบบนี้ แล้วก็ทำใจยา ทำอันนี้สองครั้งทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วก็ทำอันนี้สองครั้งหนึ่งสองทำแบบนี้ทำแบบนี้ก็ทำหนึ่งสองโอเคไหมครับแล้วออกมาคืนนี้ทำแบบนี้ ทำแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมทำแบบนี้หนึ่งสองสามครบแล้วก็ออกมาคืนนี้ตึบตึบสามครั้งครับ
ตอนตืดตืดต้องเด้งยังไงครับ
ก็เหมือนไมเคิลแจ็คสันแบบนี้ครับแต่ต้องแบบตึบตึบออกมาคืนนี้ตึบตึบอย่าได้กี่ครั้งตึบตึบฉันจะบอกรักเธอ อย่ารอรอแหละ แล้วก็ออกมาคืนนี้อีกครับออกมาคืนนี้ตึบตึบอย่าได้กี่ครั้งตึบตึบฉันจะบอกรักเธอ อย่ารอละเอาอะไร อย่ารอละอะไร อยู่เป็นพันรอบก็ยอม ผมร้องเพลงไม่ค่อยได้ผมจำไม่ได้ค่อยได้ครับ บ๊ายบายนะครับ